ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับรปภ.มาก็หลายเรื่องนะครับ สถานที่ความหลอนก็จะแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นบ้านพัก โรงแรม หรือแม้แต่ที่ทำงานก็ตาม เรื่องราวในวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ วันนี้ผมหยิบยกเรื่องราวความหลอนเกี่ยวกับโรงงานที่รปภ.ไปเฝ้าอยู่ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้กัน ยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้กันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆกดไลค์กันแล้ว เรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่ไม่ยาวมากนะครับ เป็นเรื่องราวของคุณเด่น คุณเด่นเล่าให้ฟังว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่คุณเด่นได้รับฟังมาจากเจ้าของโรงงานท่านหนึ่งครับ คุณเด่นบอกว่าวันนั้นได้มีโอกาสไปนั่งทานข้าวกับเฒ่าแก่ท่านนี้ ระหว่างที่นั่งคุยกันอยู่นั้น อยู่ดีๆก็มีพนักงานเสิร์ฟในร้านข้าวนั่นแหละครับ เดินมาเสิร์ฟอาหาร หลังจากที่เดินมาเสิร์ฟแล้วคนที่เป็นเฒ่าแก่ที่มากับคุณเด่นเนี่ยก็ได้มีการทักทายกัน ทั้งคู่ก็ดูสนิทสนมกันมากนะครับ ด้วยความสงสัยคุณเด่นก็เลยถามไปว่าคนรู้จักล่ะครับ เฒ่าแก่ก็เลยเล่าให้คุณเด่นฟังครับว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร เฒ่าแก่เล่าให้ฟังว่าเท้าความกลับไปสักนิดหนึ่งนะครับ ตัวของเฒ่าแก่เองเนี่ยมีโรงงานอยู่ที่หนึ่ง แต่ว่าตัวโรงงานนี้ไม่ได้เป็นโรงงานที่มีขนาดใหญ่โตอะไรมากนัก เป็นโรงงานขนาดกลางครับ มีพนักงานทำงานอยู่ประมาณ100 กว่าคน ตลอดเวลาที่แกเปิดโรงงานนี้อยู่ ตัวแกเองมักจะเจอปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องหลักๆเลยครับ คือของในโรงงานเนี่ยมันหาย โรงงานนี้ของหายบ่อยมากครับ ด้วยความที่ที่ตั้งของโรงงานอยู่ค่อนข้างที่จะลึก ห่างไกลจากชุมชน ห่างไกลจากผู้คนระยะหนึ่งเลย ทำให้ในช่วงเวลากลางคืน ก็มักจะมีคนแปลกหน้าหรือที่เราเรียกกันว่าโจรนี่แหละครับ เข้ามาขโมยทรัพย์สินอยู่บ่อยๆ ซึ่งน้องพนักงานเสิร์ฟคนเมื่อกี้ชื่อว่าพี่มันครับ ตัวของพี่มันเองเนี่ยได้เคยทำงานอยู่ในโรงงานของเฒ่าแก่นะครับ ทำงานอยู่ในตำแหน่งของรปภ.หรือที่เราเรียกกันว่ายามนี่แหละครับ ด้วยความที่ทางโรงงานเนี่ยมีปัญหาเรื่องของหายอยู่บ่อยๆ ก็เลยรับสมัครรปภ.ดีกว่า โดยให้ดูแลในช่วงเวลากลางคืนเท่านั้น ตอนที่พี่มันเข้ามาเริ่มงานในช่วงแรกๆเนี่ย ในตอนนั้นด้วยความสงสัยนะครับ พี่มันก็เลยได้ถามกับเฒ่าแก่ว่าทำไมของที่นี่ถึงหายบ่อย มันมีเรื่องอะไรหรือเปล่า เฒ่าแก่ก็เลยบอกกับตัวพี่มันว่า เนื้อที่ของโรงงานแห่งนี้ค่อนข้างที่จะกว้างมาก ในช่วงเวลากลางคืนก็มักจะมีโจรแอบปีนเข้ามาตามมุมต่างๆของโรงงาน มุมมืดมุมบอด ดูแลไม่ทั่วถึง ของก็เลยหายบ่อย นั่นคือเรื่องที่พี่มันจะต้องเข้ามาดูแลครับ พอถึงวันแรกของการเริ่มงาน ตอนที่พี่มันไปถึงนะครับในช่วงเวลากลางคืนพี่มันเองก็ได้พบกับเพื่อนร่วมงานอีกหนึ่งคนในใจตอนนั้นค่อนข้างที่จะสบายใจเลยนะครับเพราะว่าตัวเองไม่ได้ทำงานอยู่แค่คนเดียวมีอะไรจะได้ช่วยกันดูหรือถ้าเกิดว่ามีเหตุฉุกเฉินอะไรก็จะได้ช่วยเหลือกันได้ ในคืนนั้นทั้งสองคนหลังจากที่ทำความรู้จักกันแล้วก็แบ่งหน้าที่กันครับ ตัวพี่คนเก่าเข้าไปเฝ้าที่ด้านใน ส่วนตัวของพี่มันเองด้วยความที่เพิ่งมาใหม่แล้วก็ยังไม่ค่อยรู้ที่รู้ทางมากนัก ก็เลยบอกกับพี่คนเก่าว่าตัวเองจะคอยดูอยู่ที่หน้าประตูแล้วกัน เมื่อแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนแล้วทั้งคู่ก็แยกย้ายกันทำงานครับ การทำงานทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี ถ้ามีโอกาสหรือว่ามีเวลาว่างรปภ.ทั้งสองคนก็จะมาพูดคุยกันตามปกติ พี่รปภ.คนเก่ามักจะเล่าให้พี่มันฟังว่าที่โรงงานแห่งนี้มักจะมีโจรเข้ามาในโรงงานอยู่บ่อยๆโดยช่วงเวลาที่มักจะพบเห็นก็คือช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งครับตัวของพี่แกเองเห็นโจรแอบปีนข้ามกำแพงมาทุกครั้งนะครับแต่ว่าพี่แกก็ทำอะไรไม่ได้ พอด้วยความที่อยู่ตัวคนเดียวอาวุธอะไรก็ไม่มี และโจรที่เข้ามาส่วนใหญ่นั้นไม่ได้มาเพียงแค่คนเดียวครับ ตัวแกอายุเยอะแล้วจะให้ไปต่อสู้มันก็คงไม่ไหว แถมตัวแกเองเนี่ยยังพูดให้ฟังอยู่บ่อยๆด้วย ว่าตัวแกเคยจับโจรได้ที่ด้านหลังโรงงาน แต่ในตอนนั้นไม่รู้ว่าไปพลาดยังไงครับโดนมันตีหัวแล้วก็สลบไป มารู้สึกตัวอีกทีก็คือเช้าของอีกวัน หลังจากนั้นวันต่อมาแกก็มาทำงานนะครับแต่ว่าไม่มีใครสนใจสงสัยหรือว่าสอบถามตัวแกเองเลยว่าคืนนั้นมันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ซึ่งเรื่องที่ฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่มันเนี่ยได้ยินอยู่เป็นประจำเลยครับพี่แกมักจะพูดซ้ำไปซ้ำมาในทุกๆวันเหมือนอัดเทปไว้ยังไงอย่างนั้นเลย การทำงานที่โรงงานแห่งนี้ทุกอย่างก็เป็นไปอย่างปกตินะครับตัวของพี่มันเองก็ยังไม่เคยพบเจอโจรกับตัวเองมาก่อน จนกระทั่งวันหนึ่ง วันนั้นพี่มันจำได้ว่าระหว่างที่กำลังเข้าเวรอยู่นั้นตัวแกเองได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นที่ด้านหลังโรงงานครับ เมื่อดูเวลาแล้วเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนซึ่งใกล้เคียงกับที่พี่อีกคนนึงเคยบอกไว้เลยครับว่าส่วนใหญ่โจรจะเข้ามาในเวลานี้ ในจังหวะนั้นโชคดีมากๆนะครับทั้งสองคนอยู่ด้วยกันพอดี ทั้งคู่ก็เลยคุยกันว่าให้พี่คนเก่าเดินอ้อมไปอีกทางหนึ่งเดินแยกกันไปคนละทาง และให้ถือไม้คนละอัน มีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรก็ให้ตะโกนหากัน จากนั้นทั้งสองคนก็แยกกันไปคนละฝั่งครับ ตัวของพี่มันเองก็เริ่มเคาะไม้ตามจุดต่างๆไปเรื่อยๆ ตั้งใจว่าเสียงจากการเคาะไม้นั้นถ้าเกิดโจรได้ยินเข้าก็อาจจะตกใจและหลบหนีออกไปก่อนจะได้เลี่ยงการปะทะกันได้ พี่มันเดินไล่ตามทางไปเรื่อยๆนะครับจนสุดทางเลย ในจังหวะนั้นก็สังเกตเห็นได้เลยว่าที่บริเวณกำแพงตอนนี้เห็นร่างของคนกำลังรีบปีนหนีกลับออกไป พี่มันก็เลยรีบเดินให้เร็วขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ทัน ได้แต่มองโจรคนนั้นกระโดดข้ามกำแพงออกไป โจรคนนั้นรีบวิ่งออกไปด้วยหน้าตาที่แตกตื่นเป็นอย่างมากนะครับรีบหนีออกไปอย่างรวดเร็ว เรื่องในคืนนั้นก็จบไปแบบนั้น ตัวพี่มันกับพี่คนหนึ่งสามารถไล่โจรออกไปได้การทำงานก็ยังเป็นแบบนี้ต่อมาเรื่อยๆนะครับจนครบเวลา2 เดือน ในวันหนึ่งเฒ่าแก่ได้เรียกพี่มันเข้าไปแล้วก็ชมเชยพี่มันครับบอกว่าทำงานได้ดีมากเดี๋ยวผมเนี่ยขึ้นเงินเดือนให้เลย เพราะว่า2 เดือนที่ผ่านมาของและอุปกรณ์ต่างๆในโรงงานไม่มีการสูญหายหรือว่าการลักขโมยจากโจร พี่มันบอกว่าเฒ่าแก่ได้ขึ้นเงินเดือนให้แกเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับเมื่อรวมกับค่าสวัสดิการต่างๆค่านั่นค่านี่ที่มีให้ก็ถือว่าได้เยอะจากเดิมมากๆ แต่ด้วยการทำงานตลอดระยะเวลา2 เดือนนั้นตัวของพี่มันเองไม่ได้ทำงานเพียงแค่คนเดียวครับได้ร่วมมือกับพี่คนหนึ่งงานจึงออกมาดี พี่มันก็เลยลองสอบถามกับเฒ่าแก่ว่า เงินเดือนที่ขึ้นนั้นน่ะขึ้นให้ผมเพียงคนเดียวหรอแล้วพี่คนหนึ่งได้ขึ้นด้วยไหมครับ เมื่อเฒ่าแก่ได้ยินแบบนั้นเฒ่าแก่ได้แต่ทำหน้างงครับ พร้อมทั้งหันมาพูดกับคุณมันว่า ในโรงงานนี้ผมจ้างคุณเป็นรปภ.แค่คนเดียวนะไม่มีคนอื่น ความรู้สึกในตอนนั้นพี่มันพูดไม่ถูกเลยครับไม่รู้ว่าสิ่งที่เฒ่าแก่พูดออกมามันคืออะไร ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าพูดเล่นหรือว่าพูดจริง เมื่อเป็นแบบนั้นคุณมันก็เลยตัดสินใจครับเล่าทุกอย่างให้เฒ่าแก่ฟังว่าตลอดระยะเวลาการทำงาน2 เดือนที่ผ่านมานั้นมีพี่รปภ.อีกคนหนึ่งด้วย ลักษณะหน้าตารูปร่างการแต่งตัวทุกอย่างเล่าให้ฟังทั้งหมด เฒ่าแก่ได้แต่นั่งนิ่งแล้วก็พูดกับพี่มันว่า ก่อนที่พี่มันจะเข้ามาทำงานที่นี่ ก่อนหน้านี้ทางโรงงานได้จ้างรปภ.ไว้คนหนึ่ง แต่ว่ารปภ.คนนั้นเสียชีวิตไปแล้วครับ จากการที่โดนโจรเนี่ยเข้ามาแล้วก็ฆ่าปาดคอ ทิ้งศพไว้ที่ด้านหลังของโรงงาน ซึ่งลักษณะที่คุณมันเล่าให้ฟังนั้นตรงกับรปภ.คนนั้นทุกอย่าง เมื่อได้ยินแบบนั้นพี่มันถึงกับเข่าอ่อนเลยครับตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น ไม่รู้มาก่อนเลยว่าพี่ที่ทำงานกับตัวเองในทุกวันแท้จริงแล้วเป็นเพียงแค่วิญญาณเท่านั้น และเมื่อนึกย้อนถึงเหตุการณ์ต่างๆแล้วเช่น วันนั้นที่พี่มันได้เจอโจร จากนั้นเป็นต้นมาก็ไม่เคยพบเห็นโจรกลับมาในโรงงานอีกเลย อาจจะเป็นเพราะว่าในค่ำคืนวันนั้นตัวของโจรเองคงได้พบเจอพี่รปภ.คนเก่า แกคงทำอะไรสักอย่างจนโจรเนี่ยไม่กล้ากลับเข้ามาอีก และส่วนตัวของพี่รปภ.เองที่มักจะพูดซ้ำไปซ้ำมาว่า ตัวแกเองเคยจับโจรได้แต่ว่าโดนตีเข้าที่หัวแล้วก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย มารู้สึกตัวอีกทีในตอนเช้าแต่ก็ไม่มีใครคุยด้วย นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าพาสุดท้ายก่อนที่แกจะเสียชีวิตคือแกได้พบกับโจรเข้าจนแกถูกฆ่าตาย หลังจากนั้นก็ไม่มีใครสามารถคุยกับแกได้อีกเพราะว่าแกเป็นวิญญาณแล้วนั่นเอง พอรู้เรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วพี่มันตัดสินใจไม่รับเงินเดือนที่เถ้าแก่เพิ่มให้และได้ลาออกจากโรงงานในวันนั้นทันที และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ยาวมากแต่ตอนฟังอยู่ก็คิดตามและก็ลุ้นไปด้วยว่าสุดท้ายเรื่องราวนี้จะจบยังไงสนุกมากเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ และหากว่าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาคลิปใหม่โพสต์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ